จริงๆการลงทุนในตลาดหุ้นมันไม่ได้ยากนะ ถ้าคุณเข้าใจกฎข้อนี้ยังไงเงินเฟ้อมันโตทุกปีอยู่แล้ว แล้วเวลามันโตทุกปี ราคาหุ้นแม่งก็โตทุกปีครับ แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ยังเจ๊งอ่ะ ทำไมคนส่วนใหญ่ยังขาดทุน ผมมักจะพูดเสมอครับ ทุกพฤติกรรมของคุณทุกการกระทำของคุณแม่งเริ่มต้นจากวิธีคิดก่อน แล้ววันนี้มีหลายคนถามผมเยอะมากครับว่าเฮ้ยเพจคุณอะชื่อเล่นหุ้นมีแต่รวยไม่มีเจ๊ง คนส่วนใหญ่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่ามึงไม่จริงหรอกมึงขี้โม้ซึ่งจริงๆมันมีจิตวิทยาซ่อนอยู่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมคือ วันนี้เนี่ยเวลาคุณคิดว่าเล่นหุ้นแม่งมีแต่เจ๊งอะพฤติกรรมของคุณอะก็เหมือนคนที่กำลังเจ๊งๆอะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุหลักๆคือแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเล่นหุ้นแล้วเจ๊งอะทั้งจริงๆมันเล่นง่ายมากนะครับสาเหตุแรกเลยที่ทำให้คนส่วนใหญ่นะครับเล่นหุ้นแล้วเจ๊งเพราะชอบซื้อหุ้นที่แพงกว่ามูลค่าที่มันควรจะเป็นหมายความว่าไงครับอย่างเช่นไอ้หุ้นที่มันขาดทุนอ่ะคนส่วนใหญ่อ่ะชอบซื้อชอบยังไงครับก็คือหุ้นที่มันซิ่งเพราะเวลาหุ้นที่มันขาดทุนอ่ะเวลาหุ้นที่มันไม่มีมูลค่าคือขาดทุนเนี่ยถือว่ามันไม่มีมูลค่านึกออกป่ะซึ่งเวลามันไม่มีมูลค่าราคาหุ้นแม่งจะถูกมากนะครับเวลาหุ้นมันถูกเกิดอะไรขึ้นครับคนส่วนใหญ่ก็ชอบซื้อซื้อแล้วไงครับเพราะอะไรเพราะมันสวิงดีนะครับและถ้าเข้าใจลงไปลึกขึ้นจิตวิทยาแม่งง่ายมากครับคนส่วนใหญ่ชอบความผันผวนชอบความท้าทายและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคุณซื้อหุ้นราคาถูกหุ้นมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบเร็วๆอะครับแล้วมันแบบมันได้ความรู้สึกว่าเฮ้ยกำไรเยอะดีแต่ปัญหามันคืออะไรครับคือเวลาคุณซื้อไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณก็เริ่มแบบซื้อไปเนี่ยเวลามันไม่มีมูลค่าราคาหุ้นแม่งก็ร่วงไงนึกออกไหมครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือคุณก็เจ๊งเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยชอบไปซื้อแบบนี้เพราะอะไรควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นึกออกไหมครับก็รู้แหละว่าต้องควรซื้อหุ้นพื้นฐานดีหรือหุ้นที่มันมีกำไรถูกปะแต่คนส่วนใหญ่ไม่ครับทั้งๆที่รู้นะถูกปะคุณรู้ไหมว่าคุณควรซื้อหุ้นที่มันมีมูลค่าหรือหุ้นที่มันกำไรอยู่งบการเงินมีกำไรสุทธิอยู่คุณรู้ถูกไหมก็รู้ใครก็รู้ใครจะไปซื้อหุ้นที่มันแบบขาดทุนถูกปะเวลาผมพูดแบบนี้คนแม่งก็พูดแบบเดียวกันถูกปะแต่ปัญหาคืออะไรไม่เวลาลงทุนจริงชอบหุ้นซิ่งหุ้นปั่นหุ้นอะไรก็แล้วแต่ถูกป่ะครับเพราะอะไรมันหวือหวามันท้าทายดีเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่ทำให้คนส่วนใหญ่เจ๊งเนี่ยคือแบบชอบซื้อหุ้นแพงเพราะว่าราคาหุ้นมันโตทุกปีอยู่แล้วแต่ปัญหาคือพอคุณซื้อหุ้นที่มันไม่มีมูลค่ามันก็เลยไม่โตไง มันก็ร่วงลงเรื่อยๆร่วงลงเรื่อยๆร่วงลงเรื่อยๆเพราะมันไม่มีมูลค่าเลยและแน่นอนนี่คือสาเหตุแรกเลยชอบซื้อหุ้นแพงกว่ามูลค่านะครับ สาเหตุที่สองที่คนส่วนใหญ่แม่งเจ๊งอยู่ในตลาดหุ้นคืออะไรครับเพราะชอบลงทุนแบบกับพวกธุรกิจที่เรียกว่าฟรีแลนซ์อ่ะ ผมเรียกว่าคือธุรกิจแบบนี้เป็นธุรกิจแบบฟรีแลนซ์หมายความว่าไงเป็นธุรกิจฟรีแลนซ์ก็คือเป็นธุรกิจที่แบบบางครั้งแม่งกำไรเยอะๆบางครั้งแม่งไม่มีกำไรเลยวันนี้เนี่ยเวลาหลายๆคนลงทุนอ่ะก็คือไปลงทุนไอ้ธุรกิจบอกว่าเฮ้ยฉันน่ะฉันลงทุนในหุ้นที่มีกำไรนะฉันไม่ได้ลงทุนในหุ้นที่มันไม่มีกำไรนะ แต่ปัญหาคือไอ้กำไรพวกนั้นน่ะมันคือกำไรที่แท้จริงหรือเปล่าเป็นธุรกิจที่ฟรีแลนซ์อยู่หรือเปล่าก็คือบางทีมีกำไรบางทีไม่มีกำไรอะครับหรือบางคนน่ะเป็นธุรกิจแบบเหมือนขายทรัพย์สินทรัพย์สินมรดกมากินอะ คือธุรกิจไม่มีมูลค่าเลยนะไม่มีเงินไม่มีรายได้แต่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีเงินทุกๆปีเข้ามาโดยการขายทรัพย์สินกินอยู่ขายที่ดินเก่ากินอยู่ขายอะไรที่มีมูลค่าของเก่าอะมากินอยู่ แต่ธุรกิจไม่สร้างรายได้เวลาพูดถึงดูงบการเงินแค่พูดแบบนี้คุณก็บอกว่าปวดหัวละ ไม่ลงไปดูดีกว่าเนอะไหมครับคุณแค่เห็นโอ้ยกำไรนิดเดียวโอเคละซื้อละ เนอะไหมครับนั่นคือปัญหาครับคือคนส่วนใหญ่ไปฝากธุรกิจกับฟรีแลนซ์มากเกินไปถ้าคุณเข้าใจถ้าธุรกิจมันยังทำกำไรอยู่อ่ะแล้วต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ่ะนั่นหมายความว่าผลสุดท้ายอนาคตกำไรมันก็ต้องโต นึกไหมครับเพราะยังไงมันก็โตตามเงินเฟ้ออยู่แล้ว บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไม่กูทำหมดทุกอย่างดูงบการเงินอ่านงบการเงินได้ดีครับวิเคราะห์ดูมูลค่าหุ้นแล้วเรียบร้อยแต่ปัญหาคือทำไมยังเจ๊งอยู่อะฉันไม่ได้ทำแบบนั้นเลยอ่านหนังสือก็เยอะดูก็เยอะ แต่ปัญหาคืออะไรครับคือคนบางคนเนี่ยนะครับมันมีคำพูดหนึ่งคือเหตุผลที่สามเนี่ยนะคือคนส่วนใหญ่หลายๆคนน่ะทนรวยไม่เป็น ผมชอบคำพูดของผู้ชายคนนี้นะครับอย่างที่บอกวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเขาพูดว่านะครับคือวันนี้ทุกอย่างบนโลกครับ มันต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าวันซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้กำไร เวลาคุณปลูกต้นไม้ยังต้องใช้เวลาเลยอะหรือคุณจะโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้คุณก็ต้องใช้เวลาครับ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ใช้เวลาครับคิดว่าซื้อหุ้นวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะโตเลย นึกไหมครับแล้วต่อให้คุณวิเคราะห์มาดีแค่ไหน บอกว่าอนาคตระยะยาวจะกำไรแค่ไหน ถ้าคุณทนรวยไม่ได้ ทนรอไม่ได้ ยังไงก็ไม่กำไรครับ เพราะคุณกำไรนิดเดียวคุณก็ขายแล้วอะซึ่งล่าสุดมันตลกมากครับมีคนมาถามผมครับเรื่องแบบ โค้ชหุ้น โอ อาร์ น่าถือต่อไหมนะครับคือน่าถือต่อไหมหรือขายทิ้งดี นะครับผมก็เลยถามเขาว่าโอเคแล้วคุณซื้อหุ้น โอ อาร์ เพราะอะไรอะ คุณซื้อหุ้น โอ อาร์ เพราะอะไรครับ เขาตอบผมว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกงี้ครับ เขาบอกว่า เฮ้ย เขาอยากซื้อหุ้น โอ อาร์ แบบประมาณเหมือนว่าแบบเอาไว้ลงทุนระยะยาวอะ นึกออกไหมครับ เอาไว้ลงทุนระยะยาว แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากขายแล้ว เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกว่าแบบราคาแม่งขึ้นสูงแล้วอะจากจองมา สิบแปด บาท ตอนนี้ สามสิบสี่ บาทแล้วอะเขาบอกเขาอยากขายมากเลย แต่ขายไม่ได้ คืออยากขายมากเลยนะ ขายไม่ได้ เพราะเป้าหมายแรกของเขาคือเขาบอกว่าเขาอยากลงทุนระยะยาว เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร งั้นไม่โอนเข้าพอร์ต ให้ซื้อเป็นใบหุ้นแทน นึกว่าให้ซื้อเป็นใบหุ้นแทน เขาเลยขายไม่ได้ นึกไหมครับ แต่สิ่งที่มันตลกคืออะไรครับ คือไหนบอกมึงลงทุนระยะยาวไง เขาเข้าใจสิ่งที่ผมพูดหรือว่า คุณบอกว่าเฮ้ยคุณวิเคราะห์มาดีแล้ว แม่งดีแล้ว มันสุดยอดแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่ ผมไม่รู้ว่ามันถูกมันผิดนะ แต่คุณอาจจะวิเคราะห์มาดีแล้วอะแต่อยู่ดีพอคุณเห็นวิ่งหุ้นขึ้นนิดหน่อย แบบขึ้นเร็วนิดหน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คุณแม่งทนรวยไม่ได้ละ คุณทนปล่อยให้มันวิ่งไปไม่ได้ละ นั่นเป็นเหตุผลที่หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ครับ เวลาลงอ่ะคือทนได้ แต่เวลาขึ้นทนไม่ได้ แน่นอนครับ คือการลงทุนมันไม่ยากเลย มันราคาหุ้นมันโตทุกปีอยู่แล้วตามหลัก แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ชอบซื้อหุ้นแพงเกินไป ทนรอไม่ได้นะครับ แล้วก็แบบชอบไปซื้อหุ้นที่มันแบบเขาเรียกอะไร มีแบบฟรีแลนซ์อะนะครับ ไม่ไปดูงบการเงินมันบ้าง ไม่สนใจมันบ้างนะครับ ผลสุดท้ายก็เลยพัง ซึ่งการลงทุนมันง่ายมากนะครับ แค่คุณทำแค่นี้เองครับ ถ้าคุณอยากลงทุนให้กำไรนะครับ คุณทำแค่สามอย่างเองนะครับ หนึ่ง อย่าซื้อหุ้นแพงเกินไป แพงเกินไปตรงนี้หมายความว่าไง แพงกว่ามูลค่า ถ้ามันไม่กำไรอ่ะ แสดงว่ามันไม่มีมูลค่า ไม่ควรไปซื้อ อันที่สองคือให้คุณเนี่ยดูครับว่าเฮ้ยงบการเงินมันคือรายได้ที่แท้จริงหรือเปล่า มันเป็นรายได้จากธุรกิจหรือเปล่า ไม่ใช่รายได้ที่คุณขายทรัพย์สินของเก่ามากินหรือเปล่า สิ่งที่สามครับ ทนรวยให้เป็นครับ หรือทนรอให้ได้นั่นเอง แค่นั้นเองครับ มันไม่ยากเลยครับ เพราะอย่างที่บอกราคาหุ้นแม่งโตทุกปี
สวัสดีครับ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอที่คุณดูไปเมื่อกี้เนี่ย คุณคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วคุณอยากได้ความรู้ด้านการลงทุน แนวคิดดีๆในการลงทุนในตลาดหุ้น ผมอยากให้คุณนะครับ กด subscribe ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อดูวิดีโอถัดๆไปนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดความรู้ดีๆ เพราะฉะนั้นไว้เจอกันครับ